สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับเบียร์จ๋าพบปะกันอีกหนึ่ง EP แล้วนะคะ
ใช่แล้ววันนี้เราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับการซื้อประกันเนาะในหัวข้อ3ข้อฉุกคิดก่อนเลือกซื้อประกันนะคะ โอเค
การซื้อประกันเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีหลายสาเหตุเราเคยพูดกันไปแล้วเนาะคุ้นๆบางคนอาจจะตามย้อนไปดูใน
อืม ใช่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 ค่ะ
EP เก่าๆนะคะEP เนี้ยเราจะมาพูดถึงกันถึงเรื่องคอนเซ็ปต์คร่าวๆว่า ก่อนเริ่มทำประกันเนี่ยเราควรจะฉุกคิดเรื่องอะไรบ้าง 3ข้อ
ค่ะ อืมอืม ใช่
ข้อแรก
ค่ะ
ทำให้พอดี ทำประกันให้พอดีอย่ามากไปอย่าน้อยไป
อืม หมายถึงแบบ อ๋อ
หมายถึงเช่นบางคนก็
ค่ะ
เราอยากทำประกันฉบับหนึ่งเราอยากทำเพื่อที่จะมีเงินเก็บเท่าไหร่เช่นอยากมีเงินเก็บเป็น10ล้านเลยแต่ทำวงเงินประมาณทุนขั้นต่ำ100,000
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แบบนี้ก็ถือว่าทำน้อยไปนะเราอาจจะไม่ได้มีเงินเก็บ
อืมหรือว่า มีลูกมีภาระครอบครัวนะคะ
10ล้านก็ได้ ใช่ค่ะ
เราจะต้องคำนึงแบบการศึกษาลูกอีกนะคะภาระ
ใช่หรือบางคนโบนัสออกอยากทำประกันอยากทำประกันลืมดูไปว่าเรามีภาระ
อืมค่ะ
อะไรบ้างในแต่ละเดือนยังไม่ได้หักภาระอยากช่วยตัวแทนเต็มที่ทำไปเลยปีนี้ทำไปเลย
ค่ะ
อีกปีไม่มีเงินจ่ายแบบเนี้ยเราก็จะสูญเปล่าไม่ได้อะไรนะคะ
อืม ใช่เพราะฉะนั้นอันนี้พี่สากำลังพูดถึงว่าทำมากไปก็ไม่ดี
ไม่ดีทำน้อยไป
ทำน้อยไปก็ไม่ดีอ่า
ก็ไม่ดีต้องทำให้พอดีกับตัวเองนะคะ
โอเค
ข้อถัดไปนะคะการทำประกันเนี่ยเราควรฉุกคิดในข้อที่2ซึ่งก็สำคัญเหมือนกันคือ
เราควรทำให้ตรงกับความเสี่ยงของเราเมื่อกี้พี่จ๋าบอกว่าทำมากไปก็ไม่ดีทำน้อยไปก็ไม่ดีทำไม่ตรงกับความเสี่ยงของเราก็ไม่ดีอีกเหมือนกันนะคะในแต่ละช่วงวัยแต่ละคนก็จะมีความเสี่ยงมีเรื่องที่ต้องกังวลน่ะแตกต่างกันสมมติในวัยที่เรายังเพิ่งทำงานนะคะสร้างเนื้อสร้างตัวยังไม่ได้มีครอบครัวเราก็อาจจะทำประกันที่เน้นการลดหย่อนภาษีเก็บเงินนะคะหรือว่าวางแผนเกษียณ
ค่ะ
แต่พอมีครอบครัวปุ๊บนะคะเราอาจจะต้องคำนึงถึงประกันที่มันมีทุนความคุ้มครองเพิ่มขึ้นนะคะการทำประกันก็เหมือนกับการตัดเสื้อผ้านะเราก็ต้องตัดให้เหมาะกับตัวเรา ในสไตล์ที่เราแบบชอบด้วยนะคะ
ก่อนทำก็ควรจะอัปเดตกรมธรรม์ให้เรียบร้อยนะคะว่ากรมธรรม์ที่เรามีอยู่คืออะไรบ้างแล้วก็ควรจะหาตัวแทนที่เป็นมืออาชีพแนะนำเราได้อย่างดีในรายละเอียดนี้
อืม ค่ะ อืมปรึกษาผู้เชี่ยวชาญค่ะ
ใช่ถูกต้องอันนี้สำคัญนะคะส่วนข้อถัดไปเลยข้อที่ควรฉุกคิดก็คือจริงๆแล้วการทำประกันเนี่ยนะเป็นการออมเงินที่ดีและชัวร์แน่นอนนะคะ
ค่ะ อืมยังไงคะ
แน่นอนประกันนะคะมันอาจจะดูมีความยืดหยุ่นน้อยกรมธรรม์ฉบับหนึ่งมีอายุ 5 ปี10ปียาวๆไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม อืม
มันจะช่วยสร้างวินัยในการออมให้กับเรา
อ
ได้ดีนะคะ
ื ม
เราฝึกเก็บเงินปีที่1ปีที่2ปีที่3อาจจะดูฝืนๆหน่อยแต่พอเก็บปีที่4ปีที่5เราจะเริ่มรู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของความจำเป็นในชีวิตนะคะช่วยให้เรามีเงินมากขึ้นช่วยให้เราออมเงินได้ดีขึ้นและชัวร์ตรงที่ว่าโอเควันนี้
อืม
เราออมเงินไว้เราอายุยืนมีเงินเกษียณหรือ เราได้เป้าการเงินตามที่เราต้องการว่าจะให้ลูกหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีประกันพวกระยะสั้นหรือ worst case ที่เราไม่คาดคิดจากไปแบบเนี้ยประกันก็จ่ายแน่นอนเหมือนกันนะคะเพราะการออมกับประกันเนี่ยถือว่าดีและก็ชัวร์แน่นอนนะคะ
อืม อืม
สิ่งที่เราต้องฉุกคิดให้มากเนี่ยบางทีอาจจะ มีทางเลือกมากกว่า3ข้อนี้แต่3ข้อนี้คือเป็นหลักให้เรายึดก่อนว่ามันสำคัญว่าเอ๊ะเวลาจะทำประกันฉบับหนึ่งเนี่ยเราควรไปทางไหนบ้างเนาะ
อืมคือทำประกันนี่ต้องมีวินัยแน่นอนเพราะมันจ่ายเบี้ยทุกปี
อ่าใช่ค่ะบางคนจ่ายไปลืมๆนะช่วงโควิดที่ผ่านมาลูกค้าพี่จ๋า
นะคะ อืม
นะเดือดร้อนเรื่องเงินพูดง่ายๆช่วงโควิดก็มีการดูว่าโอ้กรมธรรม์เรามีเงินอยู่เท่าไหร่แล้วเอาออกมาช่วยเหลือตัวเองก่อนได้ไหม
ค่ะ ค่ะ อืมอืม อืม กู้กรมธรรม์ออกมาแป๊บ่หนึ่งค่ะ
ใช ใช่ใช่ก็มีการใช้กรมธรรม์ค่อนข้างเยอะในช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะก็ช่วยลูกค้าได้อีกทางนึง
อืม อันนี้ดีมากๆเลยนะคะเดี๋ยวไปแถมให้อีกนิดนึง
ใช่ใช่ อืม
ต้องอีกสิ่งที่ต้องฉุกคิดก็คือเลือกตัวแทนคู่บุญ
อืม เราเคยพูดกันไปแล้วตัวแทนคู่บุญเป็นยังไงอยู่ใน EP ต้นๆของเรา
ใช่ค่ะพยายามเลือกตัวแทนที่เขาตั้งใจทำงานเต็มเวลา
อืม
มีการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะเขาก็จะไม่ทิ้งอาชีพไม่ทิ้งกรมธรรม์เราไปไหน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะดูแลกันไปยาว
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะได้สาระกันไปพอสมควรเดี๋ยวยังไงเจอกัน EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ
ๆสวัสดีค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะคะอย่าลืมกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งติดตามพวกเราด้วยนะคะ
เย้